นะคะก็จะเป็นวิธีการหา determinant นะคะ อีกหนึ่งวิธีก็คือเรียกว่าการหา determinant โดยการกระจาย cofactor นะคะ วิธีนี้สามารถทำได้กับเมทริกซ์จัตุรัสนะคะ ที่มีค่า n มากกว่าหรือเท่ากับ สอง นั่นหมายถึงว่ามีแถวหรือหลักที่มากกว่าหรือเท่ากับ สอง นะคะ เหมาะอ่ะวิธีนี้นะคะ เหมาะกับ เหมาะกับเมทริกซ์ขนาด สี่คูณสี่ ขึ้นไปนะคะ สี่คูณสี่ ขึ้นไปหรือมีแถวหรือหลักใดเป็นศูนย์ เป็นศูนย์เยอะๆค่ะ เยอะๆนะคะ ให้ใช้วิธีนี้อ่ะ ทีนี้ก่อนที่เราจะรู้ว่าหา determinant แบบไหนนะคะ เราจะมีศัพท์หนึ่งคำค่ะ ที่เพิ่มมานะคะ คือคำว่า minor minor นะคะ สัญลักษณ์ก็คือ M I J M I J นะคะ minor minor นะคะ ก็คือ M I J อ่ะ ทีนี้ดูบทนิยาม บทนิยามบอกว่ากำหนดให้เมทริกซ์ A นะคะ มีมิติคือ M คูณ N สัญลักษณ์ M I J แทนสัญลักษณ์ที่เกิดจากการตัดแถว I หลัก J ทิ้งนะคะ ออกไปแล้วค่า determinant ของ M I J เรียกว่า minor นะคะ ทีนี้มาดูตัวอย่างว่า minor หมายถึงอะไรนะคะ ตัวอย่างเช่นกำหนดให้ตัวอย่างที่สามมีเมทริกซ์ A คือดังนี้จงหา minor minor ก็คือ M I J ใช่ไหมคะ M I J ของสมาชิกตัวทุกตัวในเมทริกซ์นี้ ทีนี้เมทริกซ์นี้นะคะมีทั้งหมด สาม แถว สาม หลักถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นค่าของ minor จะต้องมีเท่ากับ เก้า ตัว ก็คือเท่ากับจำนวนสมาชิกของมันได้แก่อะไรบ้างอ่ะ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ค่ะ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง หมายถึงการตัด หนึ่ง หนึ่ง นะคะ หมายถึงการตัดแถว หนึ่ง หลัก หนึ่ง ทิ้งนะคะ เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง หมายถึงการตัดแถว หนึ่ง หลัก หนึ่ง ทิ้ง ตัดยังไง อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ การตัดแถวแถวคือในแนวนอนถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น เอ็ม หนึ่ง หนึ่ง ก็คือตัดแถว หนึ่ง ค่ะ ตัดแถว หนึ่ง กับหลัก หนึ่ง ทิ้ง เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือตัวเลขดังต่อไปนี้ คือลบสอง หนึ่ง ห้า ศูนย์ ทีนี้เราก็เอาตัวเลขที่เหลือค่ะ มาหา determinant determinant ของเมทริกซ์ขนาด สอง แถว สอง หลักทำได้โดยคูณลงใช่ไหมคะ คูณลงลบด้วยคูณขึ้นเท่ากับเรื่องกับที่เราเรียนผ่านมาครั้งที่แล้ว ลบสองคูณศูนย์ได้ศูนย์ ห้าคูณหนึ่งเป็นห้า เพราะฉะนั้นการหา determinant ก็คือ เป็นยังไงคะ คูณอะไร คูณลง ลบคูณอะไรคะ คูณขึ้นถูกไหมคะ คูณลงได้ศูนย์ คูณขึ้นได้ห้า ก็เป็นศูนย์ลบห้า เพราะฉะนั้น minor หนึ่ง หนึ่ง จึงได้เท่ากับลบห้า อ่ะโอเค ต่อไป เดี๋ยวครูขอลบก่อนนะคะ ครูขอลบก่อน ต่อไปก็จะเป็น ต่อไปก็จะเป็น อ่ะ ข้อสอง minor หนึ่ง สอง minor หนึ่ง สอง หมายถึงการตัดอะไร ตัดแถวหนึ่งหลักสองทิ้ง อ่า ทิ้งไป การตัดแถวหนึ่ง อ่ะ แถวหนึ่ง แถวคือแนวนอนใช่ไหม ตัดแถวหนึ่งหลักสองทิ้ง เหลืออะไร เหลือตัวเลขที่เหลือคือ สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง ศูนย์ ค่ะ แล้วเอาคำตอบที่เหลือมาทำยังไงคะ หา หา determinant ก็คูณลงค่ะ เส้นนี้คูณลง สาม คูณศูนย์ได้ศูนย์ เส้นนี้คูณขึ้น ลบหนึ่ง คูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง แล้ว determinant ก็คูณลงใช่ไหม คูณลงได้ศูนย์ ลบคูณขึ้นก็คือลบหนึ่ง ศูนย์ลบได้ลบหนึ่งก็เป็นศูนย์บวกหนึ่งได้หนึ่ง เพราะฉะนั้น minor หนึ่ง สองได้หนึ่งค่ะ ต่อไปครูขอข้ามไปที่ข้อที่เจ็ดละกัน ข้อที่เจ็ดก็คือ minor อะไรคะ ลบก่อน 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 อ่ะ ข้อที่เจ็ดก็คือ minor สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หมายถึงตัดแถว สาม หลักหนึ่งทิ้งใช่ไหมคะ ตัดแถวสาม แถวสาม หลักหนึ่งทิ้งก็จะเหลือเท่ากับลบหนึ่ง ศูนย์ ลบสอง หนึ่ง ใช่ไหมคะ แล้วนักเรียนก็หา determinant ก็คูณลงค่ะ ลบหนึ่งคูณหนึ่งได้ลบหนึ่ง คูณขึ้นได้ศูนย์ เพราะฉะนั้น det ก็คือ determinant ก็คือคูณลงได้ลบหนึ่ง ลบคูณขึ้นคือศูนย์ ได้ลบหนึ่งค่ะ โอเค ทีนี้นักเรียนทำที่เหลือก็ สาม ห้า เก้า สี่ หก แปด นะคะ ทีนี้ อ่ะ ต่อไป ต่อไปค่ะ cofactor cofactor นะคะ อีกคำหนึ่งที่นักเรียนจะต้องรู้จักคือคำว่า cofactor cofactor สัญลักษณ์ก็คือ C I J นะคะ สัญลักษณ์คือ C I J cofactor ก็คือ Cofactor ของสมาชิก เอ ไอ เจ ก็คือตัวประกอบร่วมของ เอ ไอ เจ ของ A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ ซี ไอ เจ หมายถึง หมายถึงอะไร หมายถึง โอ้ย อ่ะ ซี ไอ เจ นะคะ หมายถึงผลคูณของ minor และลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j อันนี้คือสูตรนะคะ เอ ไอ เจ คือลบหนึ่งยกกำลัง i บวก j i คืออะไร i คือแถว j คือหลักค่ะ minor ก็คืออะไร การตัดแถวที่ i หลักที่ j ทิ้ง ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้เรามาทำพร้อมกัน ครูขอไปที่ตัวอย่างที่ ซี สอง หนึ่ง ซี สอง หนึ่ง คืออะไร นักเรียนก็ไปแทนค่าในสูตร สูตรนี้ ซี สอง หนึ่ง สอง คือค่า i หนึ่ง คือค่า j ใช่ไหมคะ แทนค่าลงไปในสูตรก็จะเป็นลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่ง m สอง หนึ่ง a เท่ากับลบหนึ่งยกกำลังสองบวกหนึ่งได้สองบวกหนึ่งเป็นสาม ลบหนึ่งยกกำลังสามได้ลบหนึ่ง ทีนี้ m สอง หนึ่ง คืออะไร m สอง หนึ่ง คือการ การอะไรลูก การตัดแถว แถวไหน แถวสองหลักหนึ่งทิ้ง อ่า ตัดแถวสอง ตัดแถวสอง หลักหนึ่งทิ้ง มันก็จะเหลือ เหลืออะไรคะ สอง ลบสอง สาม หนึ่ง ใช่ไหม ทีนี้ในเนี้ย ในเนี้ยเราทำไง เราก็ไปหา determinant determinant ก็คือคูณลงได้สอง คูณขึ้นได้ลบหกนะคะ ก็จะเท่ากับลบหนึ่ง คือตัวข้างหน้าถูกไหมคะ คูณอยู่กับอันนี้คูณกันได้สอง คูณลงลบด้วยคูณขึ้น เพราะฉะนั้นก็จะได้เท่ากับลบหนึ่งคูณอยู่กับสอง ลบด้วยลบหกเป็นแปด บวกแปดใช่ไหมคะ ลบหนึ่งบวกแปดได้ลบแปดอย่างเงี้ยค่ะ โอเคไหม อ่า ทีนี้ครูให้นักเรียนทำแค่นี้ ซี สอง สาม กับ ซี สาม สาม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีการบ้านอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ข้อนะคะ โอเค ต่อไปนะคะจะเป็น invert นะคะ invert การคูณเมทริกซ์นะคะ invert ก็คืออะไร สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A นะคะ invert ก็คือส่วนกลับของมันนั่นเองนะคะ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A ใช่ไหมอ๋อเขียนก่อน เมทริกซ์ A Inverse ของมันก็คือส่วนกลับของมันนะคะ ก็คือเศษหนึ่งส่วน A แต่เศษหนึ่งส่วน A นะคะ A อยู่ข้างล่างใช่ไหมลูก มีเลขชี้กำลังเป็นหนึ่ง เขาไม่ค่อยนิยมเขียนแบบนี้ เขาก็เลยย้าย ไอเนี่ยที่อยู่ข้างล่างอะค่ะ ขึ้นไปไว้ข้างบน มันก็จะกลายเป็น จากเลขชี้กำลังเป็นบวกหนึ่งย้ายขึ้นไปก็เป็นยกกำลังลบหนึ่ง ดังนั้น inverse นะคะ จึงมีสัญลักษณ์ว่า A ยกกำลังลบหนึ่งค่ะ ทีนี้นักเรียนมาดูบทนิยาม บทนิยามกล่าวไว้ว่าให้ A เป็นเมทริกซ์ขนาด n คูณ n เมทริกซ์ inverse ของเมทริกซ์ A เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ก็คือ A ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ A ยกกำลังลบหนึ่งนะคะ สมมุติว่าโดยที่มีสมบัติว่า โดยที่มีสมบัติว่า A คูณ A inverse มีค่าเท่ากับ A inverse คูณ A มีค่าเท่ากับ in in ก็คือเมทริกซ์เอกลักษณ์ เมทริกซ์เอกลักษณ์ นะคะ อืมโอเค inverse นะคะ มีอีกชื่อหนึ่งที่เขาใช้เรียกนะคะ ก็อาจจะเรียกว่าตัวผกผัน ตัวตัวผกผันการคูณของเมทริกซ์นะคะ ทีนี้นักเรียนลองมาดูวิธีการหา inverse การคูณของเมทริกซ์อันแรกค่ะ คือเมทริกซ์ที่มีมิติคือสองคูณสองหรือมีสองแถวสองหลักนะคะ สมมุติว่าเรามีเมทริกซ์ A คือ A B C D A inverse นะคะ ก็หาได้จาก เอ ดี อ่ะเศษหนึ่งส่วน เอ ดี ลบด้วย บี ซี เอ ดี มาจากไหน เอ ดี ก็มาจากเอานี้คูณกันลงมาค่ะ ใช่ไหมคะ A คูณ D ได้ เอ ดี แล้วก็ลบด้วยคูณขึ้นก็คือ บี ซี ทีนี้คูณด้วย คูณด้วยเมทริกซ์ยังไงอ่ะ คูณด้วยเมทริกซ์ที่เกิดจากการสองตัวนี้นะคะ เอาสองตัวนี้สลับที่กันจาก A D ก็เป็น ดี เอ ส่วนสองตัวนี้ไม่ได้สลับที่เราก็ทำยังไง เราก็ใส่เครื่องหมายลบให้มันนะคะ ใส่เครื่องหมายตรงข้ามให้มัน เพราะฉะนั้น A inverse ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วน det A คูณด้วยสองตัวนี้สลับที่กัน แล้วก็ตัวนี้ไม่ได้สลับที่ก็ใส่เครื่องหมายลบนะคะ ตัวอย่างเช่น ข้อที่หนึ่งค่ะ กำหนดให้เมทริกซ์ A คือ สองห้าสามแปด อันดับแรกเลยคือนักเรียนหา det ก่อน det A หาได้จากเส้นนี้คูณลงใช่ไหมคะ สอง แปด เป็น สิบหก เส้นนี้คูณขึ้น สาม ห้า สิบห้า เอามาลบกันคูณเมทริกซ์หาได้จาก determinant หาได้จากคูณลง ลบ คูณขึ้น นะคะ คูณลงก็คือเท่าไหร่ คูณลงคือ สิบหก ลบด้วยคูณขึ้นก็คือ สิบห้า ได้หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นแทนค่าลงไปในสูตร สูตรก็คือเศษหนึ่งส่วน det A คูณด้วยการสลับที่ใช่ไหมคะ สลับที่ก็คือ แปด สอง อันที่ไม่ได้สลับที่ก็ใส่เครื่องหมายเป็นตรงข้ามก็เป็นลบสาม ลบห้า ลบสามค่ะ ทีนี้เสร็จแล้วนักเรียนก็แทนค่า det A คือ หนึ่งใช่ไหม หนึ่งส่วนหนึ่งคูณอยู่กับ แปด ลบห้า ลบสาม สอง เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือตัวนี้ อ่า โอเคค่ะ ต่อไปข้อที่สอง เมทริกซ์ B เมทริกซ์ B คือ หนึ่ง สอง สอง สี่ อันดับแรกเลยคือนักเรียนหา det ก่อน det B เท่ากับเอานี้คูณลงมาได้สี่ อันนี้คูณขึ้นไปได้สี่ สี่ลบสี่ได้เท่าไหร่คะ ได้ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่า B inverse เท่ากับเศษหนึ่งส่วนศูนย์คูณอยู่กับสองตัวนี้สลับที่กัน สี่ หนึ่ง อันนี้ไม่ได้สลับที่ก็ใส่ลบ ทีนี้สังเกตว่าเศษหนึ่งส่วนศูนย์หาค่าได้ไหม หาค่าไม่ได้นะคะ ตัวนี้หาค่าไม่ได้ เพราะว่าอะไร เพราะว่าส่วนข้างล่างห้ามเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า ข้อนี้จึงตอบว่า เพราะฉะนั้น เนื่องจากว่านี่หาค่าไม่ได้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะตอบว่า B inverse นะคะ ไม่ สามารถ หาค่าได้ หรือไม่มีค่ะ ไม่มี ไม่มี B inverse นะคะ มันสามารถหาค่าได้ก็ได้ หรือไม่มีก็ได้นะคะ ในเรื่องนี้ ถ้ามันไม่มี ไม่มีตรงไหน ถ้าสมมุติว่าเราหาแล้วปุ๊บ ได้เดทอะค่ะ เป็นศูนย์ นักเรียนไม่ต้องมาหาตรงนี้ต่อ เราก็ตอบได้เลยว่า ไม่สามารถหาค่าได้นะคะ อ่า ต่อไป มีแบบฝึกหัดไหม ครูขอดูก่อน อ่ะ ดูแบบฝึกหัดที่เจ็ดนะคะ จงหา inverse การคูณของเมทริกซ์ต่อไปนี้ เห็นไหมคะ เขาวงเล็บไว้ว่าถ้ามี มันอาจจะมีก็ได้ หรือไม่มีก็ได้นะคะ ตัวอย่างเช่นข้อหนึ่งค่ะ อ่ะ สมมติว่าครูให้ชื่อว่าเมทริกซ์ A แล้วกัน เมทริกซ์ A ในที่นี้นะคะ อันดับแรกคือเราไปหา det A ก่อน det A ก็คือคูณลงใช่ไหมคะ สี่คูณสองเป็นแปด คูณขึ้น สามคูณหนึ่งได้สาม เพราะฉะนั้น det ก็เป็นแปดลบสามได้ห้า det ไม่ใช่ศูนย์ det ไม่เป็นศูนย์ก็แสดงว่าหาค่าได้นะคะ หาค่าได้ เราก็ไปหาต่อ เพราะฉะนั้น A inverse ก็เท่ากับจากสูตรคือเศษหนึ่งส่วน det A คูณอยู่กับการสลับที่ สอง สี่ อันที่ไม่ได้สลับก็ใส่ลบค่ะ ก็เท่ากับ det ก็คือเศษหนึ่งส่วนห้าคูณอยู่กับ สองลบสามลบหนึ่ง สี่ เสร็จแล้วมันมีหนึ่งส่วนห้าคูณอยู่ นักเรียนก็ทำยังไงคะจำนวนจริงคูณกับเมทริกซ์นักเรียนก็เอาเศษหนึ่งส่วนห้าคูณเข้าไปทุกตัวคูณทุกทุกตัวนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะได้เศษหนึ่งส่วนห้าคูณสองได้เศษสองส่วนห้า เศษหนึ่งส่วนห้าคูณลบสามลบสามส่วนห้าเศษหนึ่งส่วนห้าคูณลบหนึ่งลบหนึ่งส่วนห้าแล้วก็สี่ส่วนห้าค่ะ อันนี้คือคำตอบของข้อหนึ่ง ต่อไป ข้อที่สองนะคะ ครูใช้ชื่อว่าเมทริกซ์ B แล้วกัน ไปหา det B ก่อน det B นะคะ ก็คูณลงได้ศูนย์คูณขึ้นได้สี่ค่ะ เพราะฉะนั้น det ก็คือศูนย์ลบสี่ได้เท่ากับลบสี่ det ไม่เท่ากับศูนย์ก็แสดงว่า เป็นไงคะ หาค่าได้ เราก็หาค่าต่อนะคะ เพราะฉะนั้น B inverse ก็เท่ากับเศษหนึ่งส่วน det B det B หาได้คือลบสี่ ครูไปอย่างรวดเร็วนะคะ ทีนี้ตัวนี้ก็สลับที่ค่ะ สาม ศูนย์ อันที่ไม่ได้สลับที่ก็ใส่เครื่องหมายลบ เสร็จแล้วมีลบหนึ่งส่วนสี่คูณอยู่ ก็เอาลบหนึ่งส่วนสี่คูณเข้าไปทุกตัว มันก็จะเป็น อะไรตัวแรก ลบสามส่วนสี่ค่ะ ลบหนึ่งส่วนสี่คูณลบหนึ่งลบลบเป็นบวกหนึ่งส่วนสี่ ลบหนึ่งส่วนสี่คูณลบสี่ได้ลบได้สี่ส่วนสี่ก็คือหนึ่งอันนี้ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นตอบแบบนี้ อ่าให้นักเรียนทำข้อ หนึ่งจุดสาม แล้วก็ หนึ่งจุดสี่ นะคะ